คำศัพท์และคันจิ มินนะโนะนิฮงโกะยังอยู่บทที่ สามสิบ นะครับ เราจบที่โมโดริมัสใช่ไหมกับโมโดชิมัสนะ ต่อไปมาโทเมมัสนะครับชิเดียวมาโทเมมัสรวบรวมเอกสารเนาะส่วนใหญ่เราใช้รวบรวมอะไร รวบรวมเอกสารนะครับ สรุปมามาโทเมะในแบบฝึกหัดมินนะเลยมีคำว่ามาโทเมะใช่ไหมเป็นการสรุปบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบอะไรก็ว่าไปนะครับมาโทเมเตกุดาไซนะครับชิไมมัสเก็บชิเมาเก็บเก็บเข้าไปไหน บทนี้จะมีคำว่าฮิกิดาชิด้วยใช่ไหมฮิกิดาชินิชิไมมัสเก็บเข้าไปในลิ้นชักนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอลิ้นชักอีกเนาะต่อไปคำว่าคิเมมัสใครดูโปเกมอนนะครับคิมินิคิเมตะ เออฉันเลือกนายฉันเลือกนายคิเมมัสก็คือตัดสินใจนะครับกำหนดนะ ฉันเลือกอันนี้ตัดสินใจอันนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเออมันดูมีแบบมีน้ำมีมอยส์นิดนึงนะครับ ก็เลือกอันนี้แหละเอาอันนี้นะครับ verb คู่กันก็คืออะไรคิมาริมัสคิมารุเนาะอ๋อยังมีอ่านว่าเข็ดสึนะครับ อย่างเช่น เข็ด เท อ่าเข็ดเทก็คือกำหนดตัดสินนะลงมติลงตกลงใจอย่างแน่นอนและกำหนดไว้แล้วนะครับ เพราะว่าตัดสินใจไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นทีนี้นะครับ โยชูฟุคุชู ตัวชูต้องได้อยู่แล้ว ตัวชูคืออะไรครับ นาเราใช่ไหม นาลาวนาไลมัสนะครับ เรียนเรียนแบบมีคนสอนจำได้ไหม มีอะไรครับ ด้านล่างเป็นสีขาวไง ยังไม่ได้เรียนเป็นเหมือนผ้าขาว พอเรียนแล้วติดปีกนะครับ มีฮาเนะนี่คือปีกนะ ฮาเนดะเนี่ยสนามบินฮาเนดะนะครับ ก็จะมีปีกนะเป็นนาปีกนะครับ โยะล่วงหน้าเราเจอบ่อยอยู่แล้วนะครับ โยชูก็คือเรียนล่วงหน้าเออใครจะก่อนเข้าบทเรียนนะครับ มาเรียนล่วงหน้าอ่าเป็นเด็กที่ดีนะฮะ เป็นนักเรียนที่ดีอันดับหนึ่งนะ แล้วก็พอโยชูเสร็จเราก็จะมาเรนชูกันใช่ไหมครับ เรนชูตัวนี้อ่ะ เรนชูก็คือฝึกฝน เพราะว่าตัวเลนก็คืออะไรครับ นวดหรือขัดเกลานะครับ ตัวเนรุ เนรุที่ไม่ได้แปลว่านอนนะครับ เนรุ เลน ชู แบบฝึกหัดใช่ไหมเรนชู A เรนชู B เรนชู C อันนี้นวดขัดเกลานะครับ เนรุ ไปเรียนฝึกอะไร ฝึกนวดได้นะครับ ฝึกทำได้นะครับ ฝึกเล่นได้เหมือนโนบิตะที่โตเกียว นี่ฮิกาชิไปฝึกแถวตะวันออกนะครับ ฝึกฝนโยชูล่วงหน้าเหมือนโยเท โยยักคุโยโฮใช่ไหมครับเทงกิโยโฮนะแล้วก็มาเรนชูนะครับ เรียนเสร็จ ฝึกซ้อมแล้วทำอะไรต่อครับ กลับบ้านไปฟุคุชูทบทวนฟุคุฟุกุก็คือทำซ้ำนะครับ ทบทวนฟุกุชูเหมือนโอฟุกุอะโอฟุกุคือไปกลับนะครับ โอฟุกุตัวนี้นี่ เวลาเรากดตั๋วใช่ไหมก็จะมีตั๋วไปกลับนะครับ ทบทวนทบทวนนะครับ ก็คือไปกลับตรงทางที่มานั่นแหละเห็นไหมมันมีทางนะครับ ไปกลับวันเดียววันเดียวหนึ่งวันเออดวงอาทิตย์ต่ำๆฉันก็กลับแล้วนะครับ อันนี้กดต่ำลงนะสรุปก็คืออะไร ไปวันเดียวกลับนะครับ มีไปแล้วก็หนึ่งแล้วก็วัน แล้วดวงอาทิตย์ตกกลับเออก็กลับเลยนะครับ ย่อต่ำกลับไปเลยนะครับฟุกุชูฟุกุชู A ฟุกุชู B ในหนังสือมินะก็มีนะครับ ต่อไปโซโนมามานิชิมัสเอาไว้แบบนั้นแหละโซโนมามานิชิเตกุดาไซไม่ต้องไปล้างเดี๋ยวฉันเก็บเองนะครับ ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นเลยโซโนมามานิชิเตกุดาไซเอาไว้แบบนั้นนะครับโซโนมามะเพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรโคโนมามะแบบนี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะเคยได้ยินอาริโนมามะอาริแบบว่าที่มีอยู่นะครับพี่เป็นอยู่นะครับอาริโนมามาโนซึกาตามิเซรุโนโยอาริโนมามะก็อย่างที่เธอเป็นนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะ เอาไว้แบบนั้นแหละโซโนมามะอ่ามันจะมีไวยากรณ์ด้วยนะครับ ก็คือ แบบว่านอนทางทางที่ใส่แว่นนะครับเมกาเนโอคาเคตามามะเนมาสตาเออก็แบบว่าใส่แว่นนะครับ แล้วก็นอนไปเลยนะครับ ลืมลืมถอดนะฮะ